เป็นลักษณะการ เอื้อต่อกันนะครับ ใช้เชือก โยงรัดไว้ ติดกับต้น ลำไยไว้ เป็นลักษณะเกี่ยวโยงกัน โอเค บ้านก่อนเด้อใช้ ค่อยพัฒนาใหม่ ได้วันละหน่อยละหน่อยก็โอเคละ เออทำไปทุกวัน มันก็ต้องสดใสไปละ วันนี้พักก่อน อากลับก่อน กินข้าวกินปลาก่อน โอ้นี่อุปกรณ์เรา โอ้ต่อไปเลยต่อไฟนะใช้ เวลามาสวนจะได้มีไฟใช้ ไฟพลังงานแสงอาทิตย์เองมัน ไม่ work ว่ะ มันเล่น สว่างแต่กลางคืน เผื่อพ่อเอาต้องการเสียบไฟในเวลากลางวันมาสวนนี้ต้อง ต้องมีก็เสียบอุปกรณ์ไฟฟ้า ต้องมี เดี๋ยวเดินเรื่องกัน เดินเรื่องต่อไฟ ตอนนี้เอา เป็นขั้นเป็นขั้นไปก่อน ค่อยเป็นค่อยไป เป็นขั้นเป็นขั้น เออโอเค ขับก่อน โอ้ต้องเอา อาหารให้ไก่ก่อน ลืมไปนั่น เนี่ย เอาข้าวมาฝากไว้ที่เองตรงนี้ เดี๋ยว เนี่ยโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเอา ที่มาตักเอาข้าวไป ไปให้ไก่ก่อนไม่ได้ไม่ได้ ให้ตั้งตะวันเขาคงกินหมดแล้วล่ะ เอาอุปกรณ์มาตักเอาก่อน รอก่อนรอก่อน ตักข้าวให้ไก่ก่อน โอ้เหลืออีกนี่หน่อยนึง เหลือหน่อยนึง โอเค เกือบลืมไป รดแต่ต้นไม้ ลืมเอาอาหารให้ไก่ครับ โอ้มันไข่เพิ่มแล้วนะครับ เป็นแปดใบละ แปดใบนะครับ โอ้โชคดีโชคดี แปด แปดเซียน ภาษาจีนเพิ่นฮ้องว่าโป้ยเซียน เฮงเฮง โอเค ข้ามอีกก่อน ไม่พอ แค่นี้เขาไม่พอ เอามาอีกก่อน โอ้เครื่องบิน บินไปพงพงพง เขาคาดปลอดภัยเด้อเขากีบเมฆไปละ ลูกหลาน พ่อแม่ลูกเมีย รออยู่ ขอให้ถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพปลอดภัย โอ้หลับปลอดภัยไปละ โอเค ข้าอีกก่อนใช้ พ่อเอาฝากไว้นี่ด้วย ปลอดภัยดีว่ะ เออเองจะได้ดูแลให้ข้าด้วย นะใครจะได้ ไม่มาก้ำไก่ ทำร้ายไม่ได้ ฝากเองไว้แล้วเนี่ยฝากไว้เนี่ย โอ้ใครมา รังควานจัดการเลยนายชาข้าบอก พ่อลุงแม่ป้าก็ได้ ดูแลให้ลูกให้หลานหน่อย เออ รู้แล้วรู้แล้วว่า ชามันอยู่นี่แหละ นานมันเปล่งไฟให้ได้มันก็สุดยอดมาเลย ไฟไม่ไม่ใช่ว่าเปล่งได้ง่ายนะนะ เออ มันเสียไป เออคุยกับมันสมัยก่อนเนี่ยที่มันมีชีวิตมันยังบอกให้ไปดูให้หน่อยมันไม่ออกเพราะเอานะ มา มันว่ามันไม่ออกนะก็เลยบอกว่า อันมากดจุดปุ่มปิ๊กแป๊กเนี่ยนะ ถ้าเองอยากให้ออกเองก็กด ปุ่มปิ๊กแป๊กเนี่ย ถ้าเองไม่อยาก ให้สว่างเองก็ปิด พอเป็นห้องนอนมันหรอ ถ้าไม่อยากสว่างใครอยากสว่างตลอดเวลามันก็ปิด แต่คือนัยยะที่มันเปิดปิดเปิดปิด เออมันเป็นข้อเฉลยนะบอกให้ เออ มันเลยเป็นข้อเฉลยเลยนะ แสดงว่ามันไม่ชอบสว่างมันก็ปิดใช่ป่ะ พอมัน พอมันอยากจะอยู่ที่มืดหลับนอนมันก็ปิดใช่ป่ะ เหมือนเฮานี่แหละ อยากหลับอยากนอนก็ปิด อยากสว่างก็เปิดเนี่ยเพราะมันเป็นปุ่มปิ๊กป๊อกล่ะ เหมือนสวิตช์ โอเค เอาละอ่ะ อ่าโอเค โอเค กลับละค่ะกลับละ ไป พักผ่อนก่อน นี่ไว้นี่ โอเคโอ้ตรงนี้เป็นที่วางในชั้นเหล็กอย่างดีเลย โครงเหล็กเก่า สวนห่าง ของเงินตาทาปลูกผักใน รถไถทับหักบูบี้ ถามเปิ้นว่าเปิ้นบอกเอาแล้วเราเลยเอามาประยุกต์ใช้ได้ประโยชน์ โอ้ขอบคุณหลาย ของโป้เหลียงพ่อหลวงหมิวเออใช่ใช่คุณ สวนประตูเหล็กสมัยฝรั่งมาเช่า เอาเพิ่นมาไถทับที่แล้ว ถามฝรั่งว่าไม่เอาก็เลยเอาเลยขอเพิ่นมาใช้ประโยชน์ครับ